บินมาจากไหน
ผมบินมาหลายประเทศแล้วอะดิล่าสุดผมอยู่ลาซิตี้ครับ
สาวๆจัดการดิ พูดไม่รู้เรื่องว่ะ
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไร
ใจหรือยัง
พี่ชื่ออะไรคะพี่อายุเท่าไหร่
มีตังค์ใช้ไหม
ไหนเบา
เป็นนายจัดการได้ดีมาก
ไปหรือยังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อไนไม่เห็นครบ17 คนสักทีเลย
คุยธุระก่อน
ครบวันนู้นวันเดียว
ใช่เพราะ
ว่าวุ่น
อันไหนท้าบอส
รองเท้าไปซื้อจากไหนมา
หนูซื้อที่คอนโถมมา
คลองถมเหรอ
น่ารักไหม
ก็น่ารักดี
ใช่ไหม
ใช่
น่ารักเหมือนคนไทย
น่ารักเหมือนคนถ่าย
คน
ใส่บอสใส่
อ๋อ
ใส่
ใช่คนไทย
แล้วว่าวุ่นเป็นคนที่ไหน
เป็นคนทุกที่
อ่ะจบแล้ว ว่าเป็นคนที่นี่
ที่ไหนก็เป็นคนแต่บอสเป็นคนที่ไหนคะ
มันไม่ได้เป็นคนครับ
เป็นไรอ่ะ
เป็นของวาวุ่นมั้ง
ว้ายเอาดี
เอาดี
อาดี
เด็กกับแม่เหรอ
สอนน้องๆในแก๊งยังไงวะ
ไม่บอสคือหนูไม่ได้เลี้ยงไอ้วุ่นเลยนานๆทีจะได้เจอนี่
รอฟิว
ATM ATM
ATM ATM ไงไปเดี๋ยวเขาไป
ทำอะไรวะ ATM
ปน ATM
อ้าวเหรออ๋อเออแป๊บนึงขออยู่กับออนไลน์แป๊บ
นะ
ถูกต้องบอสอยู่กับมันบ้างเถอะไม่ได้เจอบอสเลยเนี่ย
กูเนี่ยไม่ได้อยู่กับพวกมึงเลยว่ะพวกมึงไม่คิดถึงกูเลยเหรอวะ
โอ้โหแต่เข้าใจว่าทุกคนมีภาระในหน้าที่ต้องทำ
แล้วพอวุ่นไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นภาระเหรอลูก
คนที่ไป ATM น่ะเอาบัตรไปยัง
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นแซวเล่นแซวเล่นอยากเล่นด้วย
ลำมีบัตรป่ะอามี่
โอเคแล้วเป็นไงออนไลน์ช่วงนี้ฟาร์มเหนื่อยไหมอะครับ
ติดตัวไว้เลยคนละ5 ใบก็ได้
น้ำมาเลยน้ำไม่ไหวแล้ว
เราต้องบินไปเรียนต่างประเทศกันด้วยใช่ปะ
ATM ไม่เก่ง
ช่วงเนี้ย
เดี๋ยวใช่ครับได้ไหม
เราก็
ลอง
อ๋อพูดเก่งซะด้วย
ตุ๊ดมือมัน
โอ้โหพูดเก่งซะด้วยพูดด้วยแล้วพูดใหญ่เลย
พูดเก่งที่สุดในแก๊งแล้วค่ะบอส
เอ้าพูดเลยพูดกันพูดพูดก็พูดนะนั่นเนี่ยน้อยใจด้วยอ่ะดูเหอะ
ใช่มันน้อยใจด้วย
สู้ๆอ่ะเบต้าร้องผัวสำรองให้ฟังหน่อยเออคิดถึงแหละเออคิดถึงว่าไปพูดไปเลยเยินมาเดินมาคุยตรงนี้มาเออเดินมาคุยตรงนี้แหละ
แล้วก็เรื่องกางเกงอ่ะต้องอนุโลมให้เขาคนเดียวนะบอส
ทำไมอ่ะ
เขาชอบใส่แบบนี้ เขาต้อง
แต่มันใส่แพมเพิร์สไม่ได้ครับบอส
ใช่ใช่เพราะว่ากางเกงแก๊งคือ
แบบพี่เขาอ่ะ
มันตุงเหรอ
ใช่มันใหญ่อ่ะบอส
อ๋อบอกเขาไปว่ามันหนีบสันกางเกงค่ะ
นี่มันได้นะ
ใหญ่
ดีเป้ากางเกง
ใช่
ปวดหัววาวาวุ่นลูกใครวาวาวุ่นลูกใครอ่ะ
ไม่มีพ่อ
ลูกกำพร้า
ไม่มีแม่ไม่มีพ่อ
มาจากถัง
นาโนส่งมาเกิด
เบต้าไม่รับเป็นลูกเหรอ
โอ้ยไม่เอาครับ
เขาหนู
เดียวก็พอแล้ว
ว้าวุ่นมันสัญญากับติ้วไว้อะบอสว่าจะไม่เอาคนในแก๊งเป็นพ่อเป็นแม่มันพูดอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ มีใครอยากเลี้ยงมันเลี้ยงไม่ไหวแม่งด่าถ้าด่ามันใครเลี้ยงมันด่าหมดอะ
แล้วสรุปติ้วมันติดผู้ชายจริงๆใช่ไหม
จริงบอสอันนี้เรื่องจริง
ครับจริง
เรื่องจริง
จริง
ไม่ใช่พี่ติ้วเขาไปเรียนต่อหมอ
เรียนกับใครเรียนกับใคร
เรียนกับใครวะ
เรียนกับผัวเรียนกับผัวที่ชื่อมิกกี้ใช่ไหมพูดมา
ไม่คือ
พี่มิกกี้ก็เลี้ยงหนูดู
อ๋อแปลว่าอยู่กับผัวคนอื่น
ติดผู้ ชาย ติดผู้ชายไปเรียนต่อกับมิกกี้เหรอ
ไม่ไทย
อ๋อ แล้วสรุปมิกกี้กับติ้วนี่คือเป็นแฟนกันเหรอ
ไทยเขาเป็นแฟนกับพี่ติ้ว
อ๋อ แล้วเราเขามาเลี้ยงเราทำไมอ่ะ
พี่ติ้วฝากไว้
ฝากไว้แล้วทำไมเขาไม่ไปอยู่กับแฟนเขาอ่ะ
เออถูกต้อง
เพราะว่าพี่ติ้วเป็นหัวน้อง
อ๋อ ติ้วเป็นห่วงน้องก็เลยให้ผัวตัวเองมาอยู่กับน้อง ใช่ไหม
แล้ว
แอนดี้จะ
พี่มิกกี้ก็ไม่ให้หนูมีแฟนด้วยหนูก็งงเหมือนกัน
ว่ามันกะจะกินทั้งพี่ทั้งน้องแน่เลยบอส
กูว่าใช่
นี่แม่งเลว
แน่ๆเฮียแม่ง
จริง
แบบแล้วแบบว่าติ้วมันไม่อยู่ด้วยอ่ะมึง
ใช่
ไอติมมันโง่
มึงคิดว่าไง
บอส
รวบหัวรวบหางหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ติวมันโง่
ทำไมติ้วมันโง่ขนาดนี้วะ
ทำไมติ้วแม่งควายชิบหายเลย
วะมันไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเลยอ่ะวะ อะไรวะพวกมึงคิดว่าไงวะ
ไม่ทำได้พี่
ทำไมมันซื่อบื้อได้ขนาดนี้วะแม่งปล่อยให้แฟนตัวเองมาอยู่กับน้องได้ยังไงวะ
บอส
เขา
หัวมันหลอกแล้วหลอก
เออทำไมปล่อยให้แฟนตัวเองแม่งมาหลอกได้ตลอดเวลาได้ขนาดนั้นวะแม่ง
เย็นนะ
เออแล้วดูดิเขาอาจจะแบบอยากกินของเด็กมากกว่าของแก่ก็ได้นะเว้ยไอ้วุ้น
เออ
ระวังนะ
แล้วแบบว้าวุ่นมันก็เด็กกว่าติ้วด้วยอ่ะ
แก่แล้ว22แล้ว
ติ้วก็อายุเยอะแล้วนะ
ใช่
อุ้ยถ้าแบบอะไรที่มันแบบ fresh fresh มันก็อร่อยกว่านะเว้ยแบบ
ใช่
สดใหม่อะสดใหม่
ติวมันโง่
ว่าพี่หนูได้ไหม
มึงจะไปเดือดเป็นร้อนพี่ทำไม
เออจะเดือดร้อนทำไมวะนี่พูดให้คิดนะเว้ย
โอ้
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาถูกปะล่ะเต็มที่แล้วก็แบบอยากให้ติ้วมันแบบตาสว่างสักทีว่ะ
ใช่ทุกวันนี้นี่ไปเรียนต่างประเทศนี่สงสัยเขางอกกันแหละ
เออ กูว่ากลับมาว้าวุ่นมีลูกกับมิกกี้ตายห่าพอดีเลย กลับมาใจโอ้โหใจร้าวแบบเขาเรียกอะไรอ่ะแบบว่าใจตกไปอยู่ตาตุ่มแน่อะกูบอกเลย
เออแบบว่าเข่าสุดเลยอะ
แค่พี่ชาย
รู้ได้ไงว่าเขาคิดกับเราแค่เพื่อชายเขาอาจจะคิดมากกว่านั้นก็ได้
หนูตัดย่อหญ้ารอมันแล้วเนี่ยบอส
เออ
พี่เนก
กูว่านะ
เขาอาจจะแบบตอนคืนอาจจะไปย่องไปข่มขืนมึงก็ได้ใครจะไปรู้
เออ มันน่ากลัวนะเว้ย ไม่เห็นข่าวหรอ ไม่เห็นข่าวหรอ
เห็น
เราต้องระวังตัวนะเว้ยแต่ยอมใจติ้วมันเลยวะที่ติ้วมันแบบ
มันโง่
ปล่อยได้ขนาดนี้
ใช่
ไม่อะแบบไม่ได้มองว่ามันโง่เว้ยมันซื่อบื้อไปปะวะใช่ปะวะวุ่นคิดว่าซื่อบื้อปะพี่แก
ไม่โด
ไม่เหรอทำไมคิดว่างั้นนะ
เขาเป็นคนใจกว้างหรือเปล่า
โหใจกว้างยอมให้ผัวมีเมียสองคนเนี่ยนะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบให้ดูแลนาย
คนนะเขาคิดว่ามันแกล้งโง่นะแต่หนูว่ามันโง่จริงบอส
พี่เนท
เนทเมื่อกี้ว่างั้นเหรอ
ใช่
เออ
ว่าคนอื่นเขาคิดว่ามันแกล้งโง่แต่หนูว่ามันน่าจะโง่จริงอ่ะหนูเลยตัดหญ้ารอมัน
แต่หนูว่าพี่ติ๊ดน่าจะโง่เหมือนพี่เนทนะ
กูว่านะเนทน่าจะ
อะไรนะ
ใครนะ
เมื่อกี้พูดพี่อะไรนะมันบอกว่า
พี่ติ๊ดติ้วโง่เหมือนพี่เนทหนูว่า
ไม่ใช่เขาฉลาดกว่าเยอะ
หมายถึงเนทฉลาดกว่า
ติ้วฉลาด
อ้าวทำไมเล่นตัวเองอะ
เอ๊ะไงวะน่ะ
เล่นตัวเองก็ได้เหรอ
ตอนนี้กินอะไรก็กินก่อนบอส
โอเคโอเคตอนนี้ไม่มีใครมาหาเรื่องเหรอ
ไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้เรากินแผนตลาดไปเรียบร้อยแล้ว1ตำบล1อำเภอ1แก๊ง1คนครับ
อ๋อแผนการตลาด กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว
วาย
อันนี้คือเป็น
หน่วยงานนะ
เป็นแก๊ง entertain สำหรับประเทศนี้เหรอฮะใช่ไหม
ประมาณนั้นครับบอสตอนนี้ยังไม่มีใครตีเพราะว่าเขาคิดว่าเรา
เป็นพันธมิตร
ครับใช่เป็นพันธมิตรไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ที่ไหนได้งูพิษชัด
ๆมึงอย่าพูดอย่างนี้ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเขาก็จะด่าเราแบบนั้นแหละเอาจริงๆนะเนี่ยนกกาแถวเนี้ยมันก็จะร้องจิบจิบจิบอ่ะเอาเป็นว่าเราก็อยู่ในจุดของเราก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแปลกนะที่ไอชี้มันปากแบบเนี้ยแต่ไม่มีใครอยากตี Allnight เลยเหรอ
เออจริงว่ะ
พ่อกลัวโดนด่าพ่อครับไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าชี้เลือนเกินเขาก็เลยไม่ตี
เลือนเกิน
ไม่ครับบอสก็อย่างที่บอกครับไม่กล้าเล่นไม่ค่อยกล้าเล่นกับหนูหรอกจริง
ทำไมอ่ะ
กลัวหนูไปขอดูมั้ง
เอ้า
ตอนนั้นที่บอสพูดไปแล้วเหมือนน่าจะดังด้วยแหละตอนนั้นที่พูดไปไม่มีผู้ชายแก๊งไหนมาเล่นกับหนูเลยอ่ะ จริง
มึงไปขอดูเขาเนี่ยนะ
เขาติดอันดับด้วยนะ
ไม่แล้วเขาไปขอดูจริงด้วยนะบอส
ไม่
ใช่
เขามาให้ก่อนอ่ะเขาแจกก่อนอ่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องข่าวลือหรือว่าอะไรนะเขาขอดูจริงนะ
เรื่องจริง
ใช่เรื่อง
มันไม่ใช่แค่ข่าวลือค่ะแต่มันคือเรื่องจริง
เขาก็ส่งมาให้ดูจริงครับ
ไม่ใช่ไอ้บ้า
อะไร
ที่ไหนได้เราวิดีโอคอลไป
ไม่เอารูปด้วย
ขออนุญาต
ทำไมชีมันน่ากลัวขนาดนี้วะ
นิดนึงเนาะ
อ๋อ
กูยอม
มาขยับได้เนี่ยจะอ้วก
ใน Allnight เป็นแบบนี้กันหมดเลยปะเนี่ย
ทุกคนโดยเฉพาะอีทิวลิป
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับยกเว้นทิวลิปครับไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ก็คน
ช่วงนี้แม่ทิวลิปเขาไปรักษาตัวครับบอสเป็นเอด
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่เนาะ
ทิวลิปครับเด็กใหม่ของ Allnight เลยครับเพิ่งเข้าแก๊งมาได้ไม่นานมากครับเป็นลูกของไอ้แกรบ
วันนั้นได้เจอยังอ่ะ
ยังบอสเพิ่งเข้ามา
สวัสดีครับทิวลิป
แนะนำตัวลูก
สวัสดีครับทิวลิปครับลูกไม้แกบครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเลยบอส
โอ้โห
ไม่ใช่ครับบอสอย่าไปเชื่อ
คลายตะขาบไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับบอส
เดินตามรอยไอชี้หรอ
กูโดนอีกแล้ว
เมื่อกี้ก็สู้ไม่ได้
เดินตามรอย
เบต้าก็ยังหวัง
เวอร์
จิม
ไม่ใช่นะครับ
อีวุ่นมึงเลิกพูดเรื่องนี้สิเดี๋ยวกูจะไปเล่าให้ผัวมึงฟังนะ
หนูไม่มีผัวนะพูดผิดพูดใหม่ได้นะ
โอเคได้นั้นกูเล่าเลยละกัน
ลิ้นไก่ยังงอกไม่เต็มวัยจะมีผัวแล้วเหรอวะวุ่น
ใส่แพมเพิร์สอยู่เลย
อย่าไปเชื่อพี่โมชีโบส
ที่พูดมาความจริงทั้งนั้น
แก๊งนี้เขาไม่คุยกันเหรอเขาเน้นกัดเหรอฮะเขากัดกันเหรอ
เขาเป็นหมา
สู้ๆนะคะสาวๆฟาร์มกันเนี่ยเดี๋ยวไปเล่น airdrop กันดิอีกประมาณครึ่งชั่วโมงปะเออ
ได้ครับบอส
ไป airdrop ก็ได้เผื่อได้เผื่อฟุกได้ไปลองเล่นดู
มีปากหาแน่มา
ทำไมเบต้าต้องท้อใจขนาดนั้นด้วยอ่ะเสียงคือท้อมาก
เปล่าครับว่าคือเห็นแล้วมันก็เล่นได้ครับแบบดีมากแก๊งหนูตึงตึงที่สุด
อย่าพูดอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงได้ไหมกูขอร้อง
ทำไมมันย้อนแย้งได้แบบ
หมัด
ปัน
หมัดแก๊งหนูนี่คือวินเทอร์เฟล
ฮะอะไรนะ
ก็ไม่เห็นพูดได้ใจเย็นๆนะพี่เบต้า
ปัน
ว่ายังไงครับ
ไม่เห็นไปหาอาเลย
หนูไม่สบาย
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคอวอระยะสุดท้าย
เป็นคอ
คืออะไรอะคอวอ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ไม่ใช่
คอว
อ
อ๋อไม่ใช่
ดีนะกูไม่เล่นมุกกูไปอ่ะ
เป็นโควิดจะเปล่าบอสดูจีมาใส่หน้ากากด้วย
หน้ากาก
ใช่ปันเลี้ยงปลาไม่ได้เลี้ยงมันเป็นไม่ใช่มันเป็น
ปลาอะไรนะ
ปลาหมอหี
ปลาหมอสี
เนี่ยเอาสกูไม่กล้าเล่นเลยไอ้สัตว์ บอสจริงๆเนี่ยไอ้วุ่นแม่งมีแฝดด้วยนะดีแล้วแหละให้มันมาคนเดียวก่อนนะเพราะถ้ามันมากับแฝดมันต้องใส่บ้านแตกอ่ะ
ใครวะแฝดวาวุ่น
แฝดมึงชื่ออะไรนะวุ่น
เธอวุ่นวาย
วาวุ่นกับวุ่นวาย
ใช่ใช่
ใครเป็นคนตั้งให้วะ
วาวุ่นจะสวยกว่า
สัตว์
ตายแล้ว
วาย
วุ่นวายก็ผัวเยอะนะ
คนนี้ชื่อพี่โฟกัสนะโบส
โฟกัส
โฟกัส
ได้นะมาหมุน
เนี่ยถ้าหนูเขาได้หนุ่มหมาหมุนเนี่ย
เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่นะ เคยเห็นปะเคยเห็นไอ้นี่ปะไอ้แมวหมุนหมุนกัดหางตัวเองอะเราเหมือนแบบนั้นแหละว้าวุ่นจริงๆ
เป็น
เหมือนแบบนั้นเลยเหมือนแบบนั้นเลยคือแบบว่าเห็นว้าวุ่นปุ๊บก็คือแบบแรกอะภาพในหัวก็คือเราหมุนหมุนอยู่งั้นอะหมุนกะงับหางตัวเองอะ
ใช่หรอ
เออ
ไม่
รู้ตัวปะเนี่ยไม่น่าถามหรอกจริงๆว่างๆเราหาอะไรทำใครอยากเล่นกิจกรรมอะไรปะวะสาวๆอะใครอยากทำอะไรปะ
อ๋อหนูอยากมี Allnight เสนอหลายคนแล้วคืออยากให้เขาจัดกิจกรรมโอเวอร์แดน
ไม่กูอยากไม่กูเสนอไปแล้วหมายถึงว่าลองขอพรกับคนแถวนี้ดูแล้วอะแต่ว่าได้สมูทอี
คืออะไรอะ
ช่างมัน
เอพีเฟสโฟมหรือเปล่าบอส
โอเค
ไม่มีฟองอะไรเงี้ย
ไปเนี่ย
ช่างมันเถอะกูพูดไปงั้นแหละ
ไม่ทองคำเลยบอส
ทำไมอ่ะ
ไม่ทองคำนี่ครับแม่
ไม่ทองคำจะมาวานบอส
กิจกรรมไม่ทองคำ
มาวุ่น
พี่เบต้าก็จะร้องเพลงอะไรไม่รู้ไม่มี
ตอนไหนนี่
เริ่มต้น
ที่พูดมาเนี่ย
คำเยอะนะครับ
ช่องเลยอ่ะจริงๆนะ
ตึกปูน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 เนี่ยตึกปีนเนี่ยตรงนี้
ใช่ลูกหนูออกมาจากช่องคลอดแบบนี้
เฮ้ยพี่เนียว
พี่เนียว
เอาไม่มีอะไรไม่มี พี่เนียวอะไร
บอสดีครับ
ที่หนูได้ยินบอสพูดพี่เนียวอ่ะว่าพี่เนียว
เขาเรียกคนใน
พี่เลียวพี่เลียวไม่ใช่พี่เนียว
เอาซะรู้สึกเหนียวเลย
หาพ่อหาแม่มันหน่อยมาพูดน่ะ จะได้พูดชัดสักทีกูปวดหัวว่ะ
ใครหา
โมชิเลย
เออโมชิอ่ะ
มึงก็เอาน้องมาเป็นลูกดิโมชิ
เออเอามาวุ่นเป็นลูกเลย
ข้างคืน
มี
เออเนี่ยน้องมันเรียก
ล็อกข้างบนนะ
มันมีสาม
มามี
ข้างบน
โน่นโน่น
ใคร
ลุงลุงลุง
แค่พี่
ข้างล่างอีก
ลุงไม่เอาไม่เอาทางให้มันปุ๊บ
แล้วไม่เห็นมาเต็มสล็อตเลยมีวันเดียวมั้งที่มาเต็มสล็อต17 คนคนอื่นไป
คนยังไม่ทันลงเครื่องค่ะบอสกำลัง delay นิดนึงเครื่อง delay มาไม่ทันกัน
โอเคโอเคพยายามรวมให้ครบๆหน่อยนะครับในเมืองสาว
ๆอะไรครับ
เผื่อใครแบบว่า มาไล่งับหางอาชิจะได้ช่วยกันตีทัน
ว่าเปลี่ยนจากหางหนูเป็นหางไอ้วุ่นข้างๆไหม
ไม่หนูว่าพี่เชียร์ไปงับหางเขา
โอเคกูไม่เคยงับหางอะดิ
ชี้งับได้หรอ
เบาได้เบา
อันนี้จะเป็นตัวตัด
อันนี้คือสายเบรกใช่ปะ
ใช่ใช่สายเบรกคอยกระชากคอแต่ไม่มีใครเบรกมานาวมันขับนะเบรกไม่ได้ขับตามหมด
กูยังไม่เคยได้ยินว่ะ
ไอผิงจัดสักหนึ่งบทเพลงนี้
มันจะขำอะไรจะบังคับให้ขำได้ยังไงวะ คนมันบังคับขำกันได้ด้วยเหรอบ
อสคนนี้ทำได้นะลูกหนูอ่ะสั่ง
มาใกล้ๆดิไอผิงมาใกล้ๆ
เอาลูกไปใกล้ๆบอส
ครับว่าไงครับ
โอเคทุกคนเงียบ1 2 3
เหมือนสตาร์ทรถเลย
เหมือนสตาร์ทรถเลยอ่ะ
มึงกลับไปที่เดิม
เหมือนรถแบบว่าน้ำมันเครื่องหมดนะบอส
เครื่องสตาร์ทไม่ติดหรอหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันเครื่องแห้งครับบอส
ใช่ครับบอสแห้งนิดหน่อย
อ๋อ
ไอ้นิดเลยอย่างนั้นน่าจะ
ไม่น่าจะนิด
เมื่อกี้กูยืนคุยกับพ่อไอชี้อยู่อ่ะกูก็ว่าเสียงอะไรวะ ใครขำว่า ไอ้เหี้ยกูก็ฟังอยู่แบบเอ๊ะกูก็เล่นมือถืออยู่เมื่อกี้กูแบบงงแบบเสียงใครวะเสียงใครขำวะเสียงไอชี้เหรอวะเสียงเขาเหรอเสียงผู้ชายคนนั้นเหรอก็ไม่น่าจะใช่กูแบบ ใครขำวะอ๋อรู้เห็นรู้ละรู้ละ
บอส
ว่า
พี่เขาบอกว่าหนูฟันเหยินนะบอสว่าหนูฟันเหยินไหม
เหยินเหลืองด้วยบอสนี่เรื่องจริง
เขาบอกหนูฟันเหยินเขาบอกต้องเป็นดานฟันนะบอส
ว่าคนกินข้าวโพดเหรอ
ก็ใช่ ฟันเหมือนมะยมอ่ะเราชื่ออะไรนะขนมผิงเหรอ
ชื่อพระผิงครับ
พระอะไรนะ
พระผิง
พระผิงอ๋อพระผิงสาวๆถ้าเราเปิดผับกันที่นี่ใช่ปะ
เลเบล เลเบลออกกี้
เราก็จะมีรายได้
ไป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 บอสไปไปไป
ไม่ถ้าเราเปิดผับกันที่นี่แล้วก็แบบสาวๆ Allnight อ่ะก็คือจะเป็นคนที่แบบไม่ต้องทำงานแบบเป็นเด็กเอ็นก็ได้นะทำงานเป็นพวกแบบว่าสาวๆที่แบบคุมบาร์ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจปะคาเฟ่ด้วยบอส
เสียใจแล้วพอบอกไม่ให้มันเป็นเด็กเอ็นอ่ะ
สักเท่าไหร่นะ
ทำไมมันจะเป็นเหรอ
มันชอบเป็นเด็กเอ็นกันพวกมันน่ะ
ชอบดูเอ็น
กูอุตส่าห์ไม่กูอุตส่าห์จะให้พวกมึงแบบให้มันดูดีหน่อยคือแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบมาช่วยกันดูร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงก็คือจะเป็นเด็กเอ็นเสนอตัวไปเลยเหรอ
ใช่
อยากเดินทางตามความฝัน
อีวุ่นเนี่ยคือน่าจะต้องเป็นเด็กเอ็นไม่ได้นะไม่รู้เรื่องแขกงง
ไม่ใช่ทางที่แบบพวกผับอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
นี่พร้อมเป็นบาร์เทนเดอร์
มีใครให้ช่วยเปล่ามีใครให้ช่วยเปล่า
ถนัดล้างจงล้างจานอะไรเงี้ย
อ๋องั้นหลังครัวเลยน่าจะว่างอยู่
ขอเป็นคนเก็บขยะ
กำลังจะเหิน
จะรอดูพอถึงเวลาจะรอดู
ล้างน้ำแล้วล้างน้ำแล้ว
ชี้
ขยะกินหน่อย
เดี๋ยวว่างๆอ่ะพาสาวๆอ่ะไปเปิดผับนะแล้วก็หากาดสักสองคนน่ะ
ได้เลยครับ
ให้กาดสักสองคนเก็บค่าเข้าเก็บคนละ200ค่าเข้าอ่ะวันไหนได้มาวันไหนแล้วบอกด้วยเพราะว่ากูจะพาแบบว่า
แบบมากกว่านั้นได้ไหมครับบอส
ไปตลาดเหลือง
ฮะ
บอกให้เก็บ200หนูเก็บ350ที่เหลือหนูอมอะไรเงี้ย
ชอบอมเหรอเราอะ
วายอมเหรียญ
เข้าที่เก็บขยะ
อมเงินไง
อมเงินไง
อะไร
วายอมเหรียญด้วย
คิดอะไรอะวาวุ่นเป็นอะไร
ก็ชอบ
อมได้
เป็นอะไร วาวุ่นอายุเท่าไหร่วะปีเนี้ย
13
อายุ13
โอ้โห
ทำไมดิ
วาวุ่นให้มันโตเต็มวัยก่อนก็ได้แล้วค่อยโชว์เนาะ
ทางตรงอ่ะคิดว่าจะผ่านตรงไหนบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกโชว์ตอนหลังมันก็ไม่เสียหาย
มีกวักมือด้วยนะบอสเวลามันทำ
รอดูนะ
เห็นเหมือนสูตรดำเข้าไปข้างในแป๊บนึงนะ
วิ่งไปดูกันสาว
ๆไปดูกัน
รอคุณคือใครอ่ะ
มาสปาร์ต้าโด
คุณคือใครอ่ะ
ตามตามรอล้อมข้างล่างรอล้อมข้างล่างใคร
อะไร
คุณคือใครอ่ะ
ฮัลโหลครับ
คุณคือใคร
วัดเยอะหนิม
ผมเพิ่งเข้าประเทศมาครับ
แล้วทำไมคุณมาอยู่ตรงเนี้ย
ไฮเวย์ตึกแดง
แล้วคุณรู้ไหมว่าที่นี่ของใคร
ของใครครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ไม่ใช่บอส
วาย
ไม่
วาย
ที่นี่มันกะหลาดฮาเร็มคุณไม่รู้หรอ
ไม่ครับผมเพิ่งบินมา
บินมาจากไหน
ผมบินมาหลายประเทศแล้วอะดิล่าสุดผมอยู่ลาซิตี้ครับ
สาวๆจัดการดิพูดไม่รู้เรื่องว่ะ
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไร
ใจหรือยัง
พี่ชื่ออะไรคะพี่อายุเท่าไหร่
มีตังค์ใช้ไหม
ไหน
เบา
เป็นนายจัดการได้ดีมาก
ผมไปได้ยังครับ
รีบไปเถอะครับก่อนที่คุณจะไม่เหลืออะไรบนร่างกายคุณเลยเชิญ
ครับผม
ครับผม
ไปแล้วครับ
<laughs> ทำดีมากค่ะสาวทำดีมาก
รับไม่ได้เลยอ่ะ รับไม่ได้
มึงรู้ป่ะเมื่อกี้กูยืนดูเหมือนอะไรป่ะเหมือนอีแรงอ่ะเหมือนอีแรงลงอ่ะ
หิวเขาหิวการบอส
ที่นี่ผู้ชายเป็นไงบ้างผู้ชายที่นี่ผู้ชายเป็นไงบ้าง
ดีค่ะบอสเท่าที่ดูมาก็ขาโบ๊ะขาโบ๊ะค่ะ
สุดดำคือดื้อมากค่ะบอส
ไม่พักก่อนอันนั้นอ่ะ
เบาได้เบา
แต่หนูว่านะหน่วยงานก็
ไทย
หน่วยงานคนไหนดี
แรงเขียวนะแรงเขียวแรงเขียวแรงเขียว
ม่วงบอส
ช่วยหน่อย
ว้ายหมอด้วยนะ
โอเวนชื่อโอเวน
ว้าย
โอเว่นหรือเปล่าใครชื่อโอเวน ว้าวุ่น มีอะไรอีกมีอะไรที่ดีๆ
เยี่ยหลุดเฉยมาเด้
ขอเสนอให้ประเทศนี้มีวัดครับบอส
โอ้โห
หนูจะไปเป็นเจ้าอาวาส
อ้าว
จริงนะออนไนแบบควรอยู่วัดน่ะ
เข้าไปแล้วก็ร้อนอยู่ดีจะเข้าไปทำไม
ไม่หนู
ว้าย
ไม่หนูจะไปแบบว่าเป็นเจ้าอาวาสหนูบอกมีตำรวจ
อาวาส
เจ้าอาวาส
คือเราจะไปเป็นเจ้าว่าเราคิดว่าเราเป็นคนจิตใจสงบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คนดีที่สุดแล้วบอสรับประกันโดยพี่โมชิและแม่หนูเอง
นี่ไงสเปค
ผมวันนี้ก็เอาประกันไม่ได้แน่ฮะพี่โมชิกับแม่มึงอ่ะพี่
อะไรคำว่าแม่มึงนะพี่
แม่เขาคือพี่เบต้าพี่เบต้าเป็นแม่พี่พระผี
ผิง
เปิดให้ได้วันไหนอ่ะอันนี้คุยธุรกิจกันเลยนะเนี่ยที่ผับอ่ะจะเปิดวันไหนสาวๆแต่งตัวเซ็กซี่เป็นไหมอ่ะโอ้ไม่น่าจะต้องบอกหรอกมั้งไปเที่ยวผับอ่ะกูไม่ต้องพูดหรอกเอาจริงๆนะ
เป็น
ทิวลิปแต่งตัวไม่เป็นครับ
เฮ้ยหนูไม่รู้
แหละ5 นาทีจะตายไปทิวลิป
หนูไม่รูปพี่ทิวลิปหนูไม่รูปหนูไม่รูป
ใจเย็นเนาะ
แม่มึงคายตะขาบให้มาไม่หมดเหรอถามจริง
โอ้โห หนูแบบคนดีสุดในออนไลน์แล้ว
โอ้โห
ขนาดพูดอย่างแม่งมันอะไว้ใจเฮียอะไรไม่ค่อยอยากจะได้เพราะว่าแค่นี้ยังโกหก
ว้าย
อันนี้แก๊งเดียวกันจริงปะเนี่ย
สัตว์เทสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
ชี้จะเปิดผับวันไหน
กันได้วันไหนคะ
เสาร์ไม่บอส
วันเสาร์กูอยากได้วันเสาร์พอดีว่ากูต้องการให้พวกมึงช่วยหลอกล่อ
ผู้ชายไม่ใช่
ใช่
ว้าย
ปกติก็หลอกอยู่แล้วผู้ชายอ่ะ
เรามายืนตรงนี้กันดีกว่ากูว่าเราต้องไปยืนกันตรงนี้ว่ะสาวๆอันนี้เป็นภารกิจลับเลยนะวันเสาร์อะช่วยเปิดผับที่นั่นหน่อยดิแล้วก็แต่งตัวหลอกล่อให้หน่อยพอดีว่ามันจะเป็นปาร์ตี้
ที่เดิมเลยครับพี่
บอสจะเอาแบบว่าเปลี่ยนชื่อด้วยไหมครับแฝงตัว
แต่หนูขอเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังเข้าแล้ว
โอเคโอเคใครจะปลอมตัวปลอมตัวเลยแล้วก็หลอกล่อสูตรดำให้มาให้เยอะที่สุดอะ
ว้ายนานถนัดเลยครับบอส
โอเคครับบอสสูตรดำเน้นสูตรดำเนาะ
ใช่หลอกล่อยังไงก็ได้ ขอให้แซ่บที่สุดแล้วก็ปังที่สุดน่ารักใครน่ารักได้ก็น่ารักจัดเต็มไปเลยใครสวยใครเซ็กซี่ตรงไหนเอาเลยจัดเต็ม แต่กู ขอให้หลอกล่อสูตรดำให้มาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะกูมีอะไรต้องเคลียร์กับสูตรดำพอถึงเวลาถ้าเกิดว่ามีเรื่องกันจริงๆออนไลน์ต้องออกจากตรงนั้นจะไม่อยากให้ใครต้องโดนอะไรแต่เอางี้ดีไหมเราเป็นปาร์ตี้หน้ากากไหม
ก็ดีเหมือนกันนะคะบอส
หน้ากากแบบหนูอย่างเงี้ยเหรอบอส
ใช่
แต่เราจะดูได้ไงว่าเขาเป็นสูทดำมาบอสแล้วเขาไม่ใส่ถุงด
ก็ต้องเป็นใส่สูทไง
ก็บอกว่า
สูทแต่ใส่หน้ากากไง
ใส่สูทลดราคา
ใส่สูทมาทุกคนแค่นั้น
อาร์ตี้ชุด
ประชาชนเข้าไม่ได้ไงบอส
สูท
ไม่ก็ใส่สูทลดราคาไง
ใช่ ถ้าไม่ใส่สูทไม่ใส่หน้ากากเข้าไม่ได้ แค่นั้น ถึงจ่ายตังก็เข้าไม่ได้ ค่าเข้าคนละ20เอ้ย20ก็เหี้ยแล้วไอสัตว์
ถ้ามีคนแอบอ้างอะบอสถ้าแบบไม่มีแก๊งเงี้ย
ไม่ได้ มันต้องใส่สูททุกคนไง ก็คือข้อกำหนดก็คือ ต้องใส่สูทแล้วก็ต้องใส่หน้ากากด้วย
ต้องเป็นคนที่มีแก๊งเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องมีคนที่มีแก๊งเท่านั้นถึงจะเที่ยวได้
ก็คือประชาชนเข้าไม่ได้
ประชาชนเข้าไม่ได้ ขอคนที่มีแก๊งก็พอ เราก็ไม่ต้องบอกว่าประชาชนห้ามเข้าหรอก เราก็แค่บอกว่ากฎของที่จะมาเที่ยวอ่ะ คือขอความร่วมมือให้ทุกคนใส่สูทมา แล้วก็ใส่หน้ากากมาให้เรียบร้อย เป็นปาร์ตี้หน้ากาก
โอเคครับ
แต่พวก Allnight ก็ใส่ชุดปกติเลย ไม่ต้องใส่ชุดแก๊ง ก็คือเป็นสาย entertain อะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าให้ชูบัตรแก๊งทุกคนน่าจะลำบากอะถ้าเราจะขอดูบัตรแก๊งตรวจบัตรแก๊ง
ต้องตรวจประชาชนก่อนเข้าผับ
หนูว่าบอสหนูว่าตรวจบัตรประชาชน
ก็ได้นะ ตรวจบัตรประชาชนก็ได้ว่าอยู่แก๊งไหนก็ได้นะ แต่มันจะตรวจยากอะดิ เราจะตรวจยังไงอะเราก็ต้องล้อมทางเข้าเลยนะ ถ้างั้นอะ
มาเป็นแก๊งมีส่วนลดอะไรแบบนี้
ชิไปคิดมา งั้น Allnight เป็นงานของ Allnight นะ อยากจะทำยังไงก็ได้ ให้ได้ลูกค้าเยอะที่สุดอะแล้วก็ดึงดูดคนที่แบบว่าทำยังไงก็ได้อะให้มันเข้ามาเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละ ลองไปคิดดูโปรโมชั่น เปิดเล่าวันนี้ แถมฟรีสาวสาวสวย อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คิดอะไรกันอยู่อะ
กำลังคิดการแต่งตัวอยู่ค่ะบอส
กำลังกั้นขำอยู่ครับบอส
กั้นเขาทำไมอะ
โปรโมชั่นอยู่ครับ
งั้นชี้ไปลองดู แล้วก็สาวๆใน Allnight ลองเสนอชี้ได้เลย อยากได้ความคิดเห็นจากทุกคน เรื่องธีมชุด เรื่องการแบบเลือกเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ย ช่วยกันแต่งตัว วันเสาร์เจอกันนะ
ได้ค่ะ
มีอะไรอัปเดตยังไงบอกด้วย